พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามในราชวงศ์พระร่วงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัย เสวยราชย์ประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึงประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของไทยที่ได้รับการยกย่อง เป็นมหาราช ด้วยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน ทรงรวบรวมราชอาณาจักรไทย จนเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม และวิชาการต่างๆ สืบทอดกันมาจนกว่า เจ็ดร้อย ปี พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระโอรสพระองค์ที่สามของพ่อคุณศรีอินทราทิตย์กับนางเสือง โดยพระองค์มีพระเชษฐาสองพระองค์ และพระขนิษฐาสองพระองค์ พระเชษฐาของพระองค์ ของพระองค์แรกสิ้นพระชนม์ ตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงยังทรงพระเยาว์ พระเชษฐาพระองค์ที่สองมีพระนามว่า พระยาบาลเมืองหรือพ่อขุนบางเมือง พระราชกรณียกิจ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงใช้ระบบปิตุราชาธิปไตยหรือพ่อปกครองลูก ทรงใช้พระราชอำนาจในการยุติธรรมและนิติบัญญัติไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ราษฎรสามารถค้าขายได้โดยเสรี เจ้าเมืองไม่เรียกเก็บจังกอบหรือภาษีผ่านทาง สอง ผู้ใดล้มตายลงทรัพย์มรดกก็ตกแก่บุตร สาม หากผู้ใดไม่ได้รับความเป็นธรรมในกรณีพิพาท ก็มีสิทธิ์ไปลั่นกระดิ่งที่แขวนไว้หน้าประตูวัง เพื่อถวายฎีกาต่อพระมหากษัตริย์ได้ พระองค์ก็จะทรงตัดสินด้วยพระองค์เอง ทรงใช้พุทธศาสนาช่วยในการปกครอง และพระองค์ยังทรงประดิษฐ์อักษรไทย แทนตัวอักษรขอมที่เคยใช้กันมาตั้งแต่เดิม เมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เรียกว่าลายเสือไทยอีกด้วย ตามบันทึกประวัติศาสตร์ยวนของจีนได้บันทึกไว้ว่า พ่อขุนรามคำแหงได้เสด็จสวรรคต พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด และพระยาเลอไทย พระราชโอรสของพระองค์จึงเสวยราชสมบัติต่อมา